Powerful Affirmations ฝึกพูดตื่นนอนตอนเช้าทันที และฝึกพูดก่อนเข้านอน ใส่อารมณ์ความรู้สึกในขณะที่พูด ให้ใช้โทนเสียงต่ำ พูดติดต่อกัน 21 วัน ฉันปล่อยให้ร่างกายกลับมามีสุขภาพดี ฉันให้เกียรติร่างกายของฉัน ฉันยอมรับทุกอย่างในร่างกายของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดี สุขภาพของฉันแข็งแรงตลอดไป ฉันทรงพลัง ฉันกระตือรือร้นและแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิตด้วยความรักและความสงบสุข ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยอดีตและพลังงานลบทิ้งไป และฉันเต็มใจที่จะเปิดรับความรักเข้ามาแทนที่ ในขณะนี้ ร่างกายของฉันแข็งแรงทุกอวัยวะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ขอบคุณ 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 โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ